สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้แม่พามา ไหว้ พระ ที่วัด ที่พระมหาเจดีย์ศรี ศรีชัยมงคล หรือ ที่เขาเอิ้นที่เขาเจ้าเอิ้นกะ ผาน้ำย้อยผาหรือผาน้ำทิพย์นะแม่
แม่นจ้ะ
ปะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยครับพี่น้อง วัดผาน้ำย้อยหรือ พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล
ใช่
อ่ะเข้าไปเมืองเข้าไป ไหว้พระข้างในครับสักการะ เข้าไปนำกันครับ ทางเข้าครับ โอ้โห
สวยมากพี่น้อง
สวย สวยพี่น้อง แม่มาลิมาสักการะหลายเที่ยแล้ว นะแม่
แม่นมากหลายเทื่อ ดูเขาฝาให้ อืมดูได้ได้ โอ้โห
ป้าแม่พาเขาไปเมืองข้างในครับ
ไป
ไปสักการะพระข้างในครับ ฮะ แม่ขึ้นไปข้างบนอยู่วะ
ไปอยู่
ฮะ
ไปนะ ไปอยู่ไม่ได้ไปไปนานๆ
สูงเนี่ยแม่ สูงแม่จะขึ้นไป
ไปอยู่ ไปอยู่
ฮะ
ไปจ้ะ
ความยิ่งใหญ่ มาไหว้พระมาทำบุญครับพี่น้อง นะแม่นะ ก่อนอื่นต้องถอดรองเท้าก่อนครับ ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าไปใน มหาเจดีย์ต้องถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าถอดหมวก พอเขาเข้ามาข้างในแล้วก็ ข้างบนเขาเจ้ากำลัง
พี่น้องมาไหว้พระ
ไม่ได้พระแม่ แม่ไปบาไป เข้าไป
ไหว้พระไหว้ติ
ไปหาว่าหยัง
อ่ะ
มาตายเนาะ
เออ นี่ถ่ายว่าไปหน่อย นี่กำลังไหว้พระอยู่พี่น้อง สวยงามข้างๆวัด อืม รอบ รอบรอบวัดพี่น้อง
ครับแม่ หลังจากที่แม่ แม่ไม่ได้ขึ้นไป เพราะว่า แม่เคย ขึ้นไปแล้ว ย่างไม่ไหว วันนี้ น้ำหนักขึ้นก็เลย สักการะแค่อยู่ข้างล่างเนาะแม่เนาะว่าแม่มาดูอยู่ครับ แม่มาสักการะเมื่อไหว ดูอยู่ เพราะว่า ทางกลับร้อยเอ็ดกะ ผ่านมาทางนี้พอดีนะแม่เนาะตั้งแต่แม่กับผ่านมา ทางโพนทอง
มาบ้านพ่อใหญ่หน่อยก็ผ่านมานี่
จ้ะก็แวะสักการะก่อนนะแม่
ก็จะเย็น ไม่มีเหรียญบาทไปไหน
แม่
เดินไปตรงนั้น
เต่าโน่นเต่าอยู่ไหนนะ อยู่โน่น ที่เขาโยนใส่ปากเต่า
ที่น้องบอลโยน
เออ แต่นี่เขาห้ามโยนเหรียญมัน อืม อืม สวนลมเรือ นี่ทุกประตูครับ อืม อันนี้ประตูข้างหน้าเลย ตาหน่อยไป ปูน เกือบ สุดพุ่นเนาะ ตอนนั้น ทอนแสง
โอเค
มองในผาผาที่มีนั่นเดี๋ยวไปเมือง
ไปดูตรงนั้นไหม
ไปเมืองบรรยากาศที่มองลงไปจาก นะ มองลงไปเห็น อ่ะอ้วนนะนี่เนี่ยอ้วน ผาสี่ร้อยเมตรเนี่ย ไปทางไหน ย่างลงไปข้างล่างหูเด้อ้วน
ไปดูก่อน
เอาไปเมืองวิวนี่ก่อนบ่
ไปดูนี่
เออ ไปเมืองวิวก่อนครับ วิวที่มองลงไปเห็น เห็นจังหวัดนี่เห็นอำเภออย่างก็
เบิดนั่นแหละพ่นท้องน้องเริ่มกัน
โพธิ์ทอง เรื่องก็เห็นนะ เดี๋ยวเขาต้องมาเอารถอีกเด้อนี่แม่ สิเป็นกำแพงยางรอบลงข้างล่างเลยครับพี่น้อง อืม
สวยมากอ่ะ
อืมก็จะไปเฮ็ด เป็นกำแพง เครื่องเขาครับ พูดนะ ตัวหน่อยสู้ไหมมึงเอา เขาจะกระดำให้ดำหน้า งามครับพี่น้องวิว แม่ย่างไปทั้งพี่ ตาหน่อยเห็นนี่สิตาหน่อยกลัวความสูงครับขาสั่นโทษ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  อืม บรรยากาศ เดี๋ยวแม่ต้องไปเอารถก่อนเดี๋ยวจังจะไปนั่น
จ้ะ
นะ
ลงไปไหม
ลงไป มึงน้ำตกอยู่บ่
ใช่ลงไป
จ้ะจังไป ลงไปลงไปจังขึ้นมาบ่ อยู่
พอจะเอารถก่อนป่ะ
อยู่ไกลบ่
ก็เคยไปเยอะ
ไปลงไปเมืองก็สั่น ไปให้พาพี่น้องไปเมืองเลย
เยอะมากแล้ว
ไปมาแล้ว เพิ่นว่าสี่ร้อยเมตร
เป็นทาง จะเป็นทางลงไปเนาะ
อันนี้เป็นกำแพงนะครับพี่น้องอากาศลมลื่นสามารถย่างรอบได้นี่ ถ้าเลี้ยวลงไปข้างล่างก็
เดี๋ยวนิดนึง
จะมีต้นไม้อยู่เนี่ยเป็นสั้นเป็นเหวเป็นนั่นลงไป ควานอยู่ทั้งผู้ครับ เฮ็ดก็ยังกำแพง กำแพง กำแพงเมืองจีนนะแม่
นี่หน่อไม้เลยป่ะปะ
เออหน่อไม้ก็ นั่นนะ หาแต่หน่อไม้ครับแม่มะลิ
ให้สวยไง
นี่ครับ
ให้ดูว่ามันสวย กล้องกล้องสวยดี
กำแพงก็เจ้าก็ บ่ทันแล้วปันดีปานไหนเนาะ เอาใหม่ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเมืองว่า อยู่สูงขนาดไหนเนี่ย
เบิ่งลำใหม่ว่ายาวส่ำใด
ลำใหม่ ตายไปเนี่ยนี่ ถ้าโทษ โทรศัพท์หรือกล่องตกลงไปก็
แล้วค่อย
บ่ต้องไปเอาเลย ไม่มีใครกล้าลงไปเอาหรอก <laughs> สูง
โอ้ยยาว โอ้ยย่างไปบ่
น่ากลัววะแม่
ย่างไปบ่ฮอดดอก
ฮะ มันต้องย่างลงไปอีกวะแม่
อืม
อ่ะพี่น้องก็ฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะบ่ได้ไปเห็นผาน้ำย่อยจ้อย แม่มะลิขาสั้นบ่เนี่ย
ขาสั่นเลยล่ะ
พูดน่ะ
มันต้องลงไปอั่น
ตาหน่อย พูดนะพูดนะตาหน่อยขาสั้นพี่น้อง
น้ำตก บ่แม่นคันน้ำย่อยดอกจ้ะ
โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิควานบ้านอันใดบ่ถึกใจขออภัยไว้นำครับอันไหนถึกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่นำครับ
ย่างลงไปนี่อีก ย่างลงไปหม้องนี้ฮะ
ตรงย่างลงไปทางนี้บ่แม่
แม่น
บ่ไหวแม่ ตาหน่อยขาสั้นแล้ว
แม่น
ยานความสูง
จ้า
เนาะ
จ้า
โอเคครับสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย